สวัสดีครับผม เบิ่งตัวแรงครับ พุ้นน่ะหมอกเต็มหมด ยามมื้อเช้าครับ อ้น แต่งมาอย่างดีครับนี่ เอ้ย ดับปั๊มแต่เฮียก็ว่า มิชลิน แรง เอ้ย สุดยอด คลาสสิกครับ ที่สุดของที่สุดครับผม โอ้ เสียงโบ เสียงโบครับ เสียงโบ เอ้ย เบอร์ 11 ติพ่อใหญ่ 11 บ่ เบอร์ใด 15 ผู้ใดตัดบ่ เจ็ดโมงเก้าเด้ เออ เสียงเทอร์โบไหม ไอ้น้อย ว่างบ่เปลี่ยนอันนี้นะ ลูกปืน ไอ้ลูกเตะแตก เดี๋ยวเล่นเข้าไป ครับ ไล่เบาครับผม เยิ่มทุกจุดครับ สภาพเยิ่มทุกจุดว่าแต่ไป เยิ่มทุกจุดว่ะ พอเบรกอะเปลี่ยนแล้ว แล้วซีลนั่นยังหัวอยู่เนาะ เออ ไป
ข้างนี้อยู่ ข้างนี้เปลี่ยนตามเด้อ
อ๋อ ซีลคลัตช์ก็แตกอีก ฮะ ซีลคลัตช์ก็แตกอีก
ซีลคลัตช์ก็แตก
มันบ่มีแล้ว
โตจอน้ำมันบ่ฮอดหรอก
ฮอด
ฮะ
ฮอดเฮ็ดเบิดอ่ะ
ได้เบิดมันก็ฮอดแล้ว ได้บ่เบิด เพราะมันไหลออก
มันบ่มีน้ำมันสิไหลแล้วเด้
บ่มีน้ำมันสิไหล
หักไปเลย
โอ้ ฟ้าวหนีเลย ฟ้าวหนีเลย มาแล้ว มาแล้ว ไล่กันแล้ว ไล่กันแล้ว ไล่กันแล้ว